สวัสดีค่ะ คุณยายทิพย์นอร์เวย์หิวก็กินมาอีกแล้วนะคะ นั่งคนเดียวอีกแล้วคุณยายอ่ะ ชีวิตนี้อยู่คนเดียวมาเหตุงานก็อยู่คนเดียว อ่ะ อยากให้ดูวิวสวยๆเนาะ มองเห็นปะจ๊ะ อันนี้เบรกสิบนาทีนะคะ เบรกสิบนาที มารับจ้างปลูกผัก วันที่สิบเนาะจ้ะ เมื่อนี้ปลูกต้นหอม วันนี้มาปลูกต้นหอม พักเบรกกินกาแฟก่อน เดี๋ยวคุณยายจะไปเฉลยนะคะว่าคุณยายปลูกผักได้เท่าไหร่ นั่นแหละเงินออกนั่นแหละ ถ้าเงินออกเด้อเดี๋ยวสิบอกทีเดียว คุณยายมารับจ้างปลูกผักมื้อนี้วันที่สิบ วันที่สิบ มากินกาแฟ มันหนาวเลย เห็นแดดร้อนๆสิหนาวหนาวจ้ะ ยายจะให้ดูวิวอันวิวงามงามฟังคุณเห็นบ่ วิวสวยมากเลยนะ อันนี้เป็นบ้านคน อ่าชนแก้วค่ะ กินกาแฟค่ะ กินกาแฟ วันนี้ปลูก ปลูกต้นหอมกันน่าจะ สามบ่ายสามโมงแหละน่าจะเลิกวันนี้ อยากให้มาเห็นวิวฝั่งนู้นสวยมาก สวัสดีจ้าเอ่อ ใบ คุณยายอ่านไม่ออกอะลูก พิมพ์ <laughs> คุณยาย จักว่าไผเป็นไผดอก อันพิมพ์ชื่อเล่นมาให้ มาให้ มาแนะนำตัวคุณยายเนี่ย คุณยายทิพย์นะคะ คุณยายทิพย์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคุณยาย ขอบคุณที่กดติดตามคุณยายนะคะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวคุณยายขอดื่มกาแฟจักหน่อยก่อนนะ เขาเบรกสิบนาทีตอนนี้ หนาว แต่ดีหน่อยมันไม่มีลม ทำ ถ้ามีลมนี่ก็คือจะต้องได้เข้าไปนั่งบนรถเหมือนคนอื่น คนอื่นเขาก็เข้าไปนั่งบนรถ แต่ว่าคุณยายขี้เกียจเดิน คุณยายเอา เตรียมห่อข้าว เตรียมทุกสิ่งทุกอย่าง เอาโทรศัพท์หมุน โอ้ เตรียมห่อข้าวห่อน้ำมาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คิดว่าพรุ่งนี้ไม่แน่ใจเขาได้ เขาจะให้มาปลูกอีกเปล่า เพราะว่ามันยังเหลืออีกเนี่ย มันยังเหลือตรงเนี้ย แล้วก็เหลือตรงนั้น นะ ถ้ามาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดวัน เพราะว่าคุณยายจะไปผ่าตัดขาวันศุกร์แล้ว ผ่าตัด กระดูก ก็คงจะได้พักหกอาทิตย์แหละ ตอนแรก ว่าจะแคนเซิล ตอนแรกว่าสิแคนเซิลเขา คุณตาบอกว่าไปทำทำให้มันเสร็จเถอะ อืม นะ ไปผ่ามันเสร็จเพราะมันปวด คุณยายก็จะไปผ่า ผ่าแล้วก็จะนอนให้คุณตาดูแลนะคะ มีอัน มีอยู่คำหนึ่งคุณตาบอกว่าอัน ฉันไม่ใช่ผู้ชายที่จะมา เขาเอิ่น แล้วบอกอีหยังอะ คุณยายมักถามว่าเธอรักฉันจริงไหมอะไร อันนี้ อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะขำๆ ถ้าวันหนึ่งฉันไม่สวย ฉันอ้วน ฉันป่วยอะไรเงี้ย เธอจะดูแลฉันไหม เราก็ถามคุณตาใช่ไหม คุณตาบอกว่า ฉันไม่ใช่ผู้ชายที่จะมา อ่า คือเขาเรียกอะไรอะ ทำผู้หญิงท้องแล้วทิ้งอะไรประมาณเนี้ย ฉันเป็นผู้ชายที่ ก็คือพร้อมที่จะดูแลขันเธอป่วยยังสิแม่ เออ ฟังแล้วก็ชื่นใจหน่อย เมียฝรั่งนั่ง นั่งคนเดียวเว้าอยู่คนเดียว อ่ะเดี๋ยวสิหมุนกล้องไปให้เบิ่งเด้อ สวยบอ เจ้าของบ้านเขาก็คงจะงงนะนะ มึงทำอะไรของมึง หวังว่าจะหายทันนะ จะได้มาเก็บสตรอเบอรี่กับเขาอ่ะ หายให้ทันนะคุณยาย จะได้มาแพ็คผัก เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะต้องแพ็คผักอีก เป็นบ่จ้ะ อ้าวคุณยายก็นะ นั่งเป็นหมู่คุณยายไปแล้วเนาะ อุ้ย มันรอรถ เออ ปลูกผักมันก็ดีเหมือนกันนะ มัน กี่โมงกี่ยามแล้ววะ มากินข้าวสักหน่อยดิ วันนี้คุณยายแกงเขียวหวาน คุณยายจะให้เบิ่งแกงเขียวหวานคุณยายนะคะ เอา หามึงกูจะกินข้าวมึงจะตัดรถเสย แกงเขียวหวานคุณยายเห็นบ่ ยังห่อนอยู่เด้ คุณยายไปซื้อหม้ออันนี้มา เขาเอิ้นว่าหยังก็ไอ้ที่ทำความร้อนน่ะ เก็บความร้อนน่ะ กับข้าวมันก็ยังร้อนอยู่นะ เอาคุณยายจะไปปลูกผักแล้วอ่ะ สิบนาทีแล้วดิ เอาคือไล่ไว้แท้บ่ทันได้ฮอดสิบนาทีเลย ห่อข้าวคุณยาย ห่อข้าวเมียฝรั่ง <laughs> อ้าว เขาจะไปปลูกผักแล้ว คุณยายจะไปปลูกผักแล้ว ไปเรา กินข้าวสงสัย เบรกสิบนาทีพอนะ แต่เราเดินไปตรงนู้นไล่ไปตรงนู้น เดี๋ยวค่อยกิน ปิดไว้ก่อน เห็นไหมได้กินกับข้าวร้อนด้วยบัดนี้บ่ต้องย่านแล้วบ่ต้องย่านกับข้าว เย็นแล้ว เห็นไหมคนมันก็มีแนวเห็ดมันก็ต้องหาวิธีจนได้แหละ นะ นะ อะไรมันจะเก่งไปกว่ามนุษย์ล่ะ มนุษย์นี่เขาว่าเกิดมนุษย์เกิดมาเพื่อทำลายล้าง และก็สร้าง แม่นบ่ คุณยายไปจำเขาบอกมาทิ้งหรอก ไปเรา อ่านไปนั่น ไป ยุงแต่กับห่อเข่าคุณยายห่อตะกร้าหมากคุณยาย <laughs> เอา ว่าได้เด้เวลามันหิวอ่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะ อัน เฮ็ดกับข้าวนั่นบ่ยากดอก แต่ว่าเวลาหิวข้าวนี่นะเรื่องใหญ่นะคะเรื่องใหญ่โมโหหิวนะคุณยาย สวัสดีค่ะพี่พล สำบายดีบ่เอาสิเปิดไปให้เบิ่งฟังพุ่น อันมันกำลังเขียวงามงามตาต้นเข่าไหมต้นเข่าสาลี่ไหม เห็นบ่ ต้นข้าวสาลี เห็นไหมทุกคนเขาไปนั่งรอบนรถนะ เอาเอียนน่ะมันคือขับรถไปใส่ เขาให้เบรกสิบนาทีพี่บะ หรือว่ามันเข้าใจกันผิดเห็นไหม สื่อสารกันไม่รู้เรื่องอ่ะ อันนี้บ้านคน เขาตัด เห็นไหมต้นข้าวอันต้นข้าวโอ๊ตน่ะ ข้าวสาลี่แม่ที่เขาไปเฮ็ดขนมปังอ่ะ งามงามแต่มันกำลังสีเขียว ตอนนี้นอร์เวย์สวยมาก เนี่ยแหละถ้าจะมาเที่ยวก็ต้องมาเที่ยวนา นา summer เด้อจ้าอย่ามาเด้อหนาหิมะนะ ผู้ใดก็อยากมาหนาหิมะหนาหิมะมานั่นอยู่แต่ในบ้านได้หนาหิมะออกนอกบ่ได้ได้มันหนาว สมัยก่อนยายก็รู้กันยายก็มาหน้าหิมะนั่นแหละเอ้ย นั่งสั่นอยู่ในบ้านนะ ต้องมาช่วงนี้มา summer ได้ถ่ายรูปได้เที่ยวนะโควิดหมดแล้วก็พากันมาเที่ยวเด้อ มาเที่ยวนอร์เวย์ อย่าใจดูต้นข้าว ตกลงค่อยเบรกกินข้าวหรือค่อยเบรกสิบนาทีนี่ เอาขยะหัวมันเถอะ เบิ่งต้นหอม เหี่ยวแห้งหัวโตมันก็ฟื้นได้สู เบิ่งเนี่ย ต้นหอม เอาไปดูต้นข้าวสาลีดีกว่าเนาะ เห็นบ่เห็นวิวฝั่งนู้นไหมสวยสวย เอาอีน้อยๆนะมันกลับบ้านไปกินข้าวเลยนะ อ่ะคุณยายก็จะมานั่งฝั่งนี้นะ นั่งไล่ฝั่งนี้ เขาไปไหนกันหมด ไม่มีที่ ที่ม้าเยี่ยว อ่ะ คุณยายก็จะไม่นั่งมองนี่แหละ มาดูดอกไม้ ดอกไม้ หน้านี้ดอกไม้มันกำลัง ขึ้นอันนี้ต้นข้าวสาลีเด้จ้ะเนี่ยเห็นบ่มันคือต้นกล้าบานเฮาเนี่ย ไปใส่เบิ่งเด้อ เอาเหม็นเยี่ยวหมาน่ะ เห็นไหม ผู้ใดอันตอนแรกคุณยายว่าเป็นต้นหญ้า บ่แม่นเด้อันนี้มันต้นข้าวสาลีนะคะต้นข้าวสาลี เห็นบ่ อากาศดีดีจ้า เด้อคันสิมาเที่ยวยุโรปอ่ะคันสิมาเที่ยวเมืองนอกอ่ะมาช่วงนี้นะคะ ช่วงซัมเมอร์ โอ้พี่น้อยหนูก็นึกว่าใครดูอ่านไม่ออกมองอยู่ตั้งนาน โอ้ย โอเคพี่น้อย ตอนแรกมองนึกว่าผู้หญิง มาแล้วอีน้อยๆน่ะ อัน ฝรั่ง ฝรั่งเขามาเฮ็ดงานเขาขับรถมาเฮ็ดงาน อยู่นี่มันเห็นมันทำงานเป็นชั่วโมงนะคะ บ่แม่นเป็นวันเป็นไม่ใช่เป็นรายวันนะคะเป็นรายชั่วโมงเขาจ่ายเราเป็นรายชั่วโมงเนาะ คุณยายมารับจ้างปลูกผักได้วันละ เอาว่าสิบอก เอาบอกไปก่อนบอกว่าได้ชั่วโมงละเท่าไหร่เนาะวันนี้เออแต่ว่า มาสิไปเฉลยนั่นแหละ ตอนเงินออกว่ามารับจ้างได้จักบาท ประมาณสิบเอ็ดมื้อ ถ้าถ้าเฮ็ดมื้ออื่นนำก็สิบเอ็ดมื้อคันเฮ็ดมื้อนี้มื้อเดียวก็สิบมื้อ ก็ได้วันละไอ้บ่แม่นได้ชั่วโมงละร้อยยี่ ร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสามจุดสิบห้าโคน สิบห้าคน สิบห้าเฮาก็นับนำเด้ ร้อยยี่สิบสามจุดสิบห้าไหมคอมมาเอ่อ จุดสิบห้าไหม สิบห้าก็คือสตางค์ไหมอืม เฮ็ดเป็นชั่วโมงจ้ะ ก็โอเคอยู่เด้ล่ะ พอได้อยู่พอได้ค่าผ่อนผ่อนบ้านผ่อนรถ นะ ก็ได้พอจุนเจือครอบครัวนะ แต่ว่าคันเฮาประหยัด กินอยู่อย่างประหยัดมันก็พอแหละมารับจ้างแต่ว่ารับจ้างปลูกผักนี่มันมีแค่หน้าซัมเมอร์เนาะ มันมีแค่หน้าซัมเมอร์แล้วก็ มันจะไปปลูก เอ เขาก็จะมาเก็บเกี่ยวอีกทีก็เดือนกรกฎา เฮาก็สิพัก พักเดือนหนึ่งแม่นบ่ จะไปเก็บเก็บเกี่ยวก็คือเก็บผักแพ็คผักขายก็ประมาณ ประมาณอันกรกฎาคมแม่นบ่อืมก็สิได้มารับจ้างกับเขาอีกจักหน่อยหนึ่งคันโควิดมันบ่บ่ทันได้หายเนาะ ก็สิได้มารับจ้างกับเขาอยู่ก็หวังว่าสิได้เฮ็ดงานนำเขาแหละเพราะว่าคุณยายมัก เห็นบ่นั่งไลฟ์ก็ได้ เฮ็ดงานอยู่คันทีน่าไลฟ์บ่ได้นะเฮ็ดงานอยู่คันทีน่าวิ่งหัวฟูวิ่งอย่างเดียวอะ แล่นอย่างเดียว แต่ว่าเฮ็ดคันทีน่าน่ะได้ชั่วโมงเยอะกว่านี้ คุณยายเฮ็ดอยู่อันคันทีน่าคุณยายได้ร้อยเจ็ดสิบ หก เจ็ดสิบหก จุดหกสิบห้าได้เยอะได้หลายอยู่ แต่ว่าอีแม่เอ้ยบ่มีเวลาบ่มีเวลานั่งบ่มีเวลาฮอดกินข้าวไปเหี่ยวก็ไปเคาะประตูเอิ้นเอาแหม ไม่มีเวลาแม้เข้าห้องน้ำอั้นว่าซั่นอั้นจน เอาจนสุดๆนั่นแหละ บางทีปวดแล้วหายปวดแล้วหายเพราะว่ามัน มันเป็นงานที่ทำอยู่ เฮ็ดบ่เสร็จจักเทื่อแหมงานมันมา อันนั้นอ่ะอันนี้เสร็จไปอันนู้นอันนู้นเสร็จไปอันนี้อันนี้เสร็จไปอันนู้นจนหมดเวลาบางเทื่อได้ไปไปเข้าห้องน้ำอยู่บ้านพู้นน่ะ เออมันก็นะ แต่ว่าเวลามันก็ไปไวแหละอยู่อั่นคันทีน่าน่ะ คันทีน่าได้ได้ค่าแรงดีอยู่แต่ว่า เหนื่อยโคตรโคตร แต่ว่าอยู่นี่ค่าแรงไม่ไม่เยอะ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบสามแต่ว่ามันก็ชิลๆนะทำงานแบบชิลๆ ก็ ไม่มีใครมา มามาใส่อารมณ์มาจับผิดมาด่ามาโวยวายมาไอ้นี่เหมือนนั่นคันทีน่านะ เอาเด็กน้อยหมวกแดงนะหนูน้อยหมวกแดงผู้ใดเห็นแน่น่ะนะ <laughs> หนูน้อยหนูน้อยหมวกแดงกับหนูน้อยชุดดำเอาคุณยายไปเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้าเอาคุณยายมาบอกแล้วนะคะว่าคุณยายทำงานได้วันละ บ่แม่นได้วันชั่วโมงละร้อยยี่สิบสามนะคะปลูกผักก็ชิวๆเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีนะคะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ตอนเที่ยงอีกพักเบรกกินข้าวเนาะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามคุณยาย ขอบคุณที่มาดูคุณยาย หาผู้บ่าวหน่อย <laughs> My friend ปลูก โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ